ครับ เรื่องตานะครับ ผมมีปัญหาเรื่องตานะครับ เคยผ่าต้อกระจกมาครั้งหนึ่งครับภายหลังมันก็มีอาการระคายตานะครับ เวลา ทำ คอมพิวเตอร์ทำงานหรือว่าเล่นไอ้โทรศัพท์นี่ รู้สึกว่าตามันแห้งแล้วก็มัน ล้าๆครับ หลังจากที่ผมได้ทาน ออปต้าเบอร์รี่พลัสของดร.ณสพล โพธิ์วิจิตรนี่ครับ ผมทานตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่20 21 มีนาคม ตอนนี้มันก็ประมาณสัก ได้สัก10 กว่าวันแล้ว ความรู้สึกผมมันรู้สึกว่าการระคายเคืองมันน้อยลงนะครับ มันน้อยลงแล้วก็ อาการตาไม่ค่อยแห้งตาไม่ค่อยแห้ง แล้วก็ผมสามารถเล่น หรือทำงานในคอมพิวเตอร์ได้ในเวลานานโดยไม่รู้สึกว่า มีการล้าหรือตาแห้งมากนักนะครับ รู้สึกภาพรวมก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้น ครับ ออปต้าเบอร์รี่พัท ของดร.ณสพลนะครับ ทำให้รู้สึกอาการดีขึ้นครับ อย่างที่เห็น